สดๆร้อนๆเลยครับ หลายคนเจอปัญหา ฝาท้ายของ Fortuner เปิดไม่ได้นะครับ แต่ของผมเจอปัญหาคือ เปิดแล้วกำลังจะเก็บของกลับบ้าน ปรากฏว่ากดสวิตช์ลงมา มันก็ไม่ปิดลงมานะครับ ผมต้องการปลดตัวนี้เสร็จแล้ว ปลดเปิด กดตัวนี้ค้างยังไงมันก็ไม่ปิดนะครับ ทำยังไง อย่างนี้ครับ เราโน้มประตูลงมาเลยครับ โน้มประตูกดลงมา กดลงมาจนปิดเลย จนปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ลองทดลองเปิดปิดใหม่ดู มันก็จะใช้ได้ครับ แต่เมื่อกี้ทำยังไงมันก็ไม่ยอมเปิดปิด คือปิดไม่ได้ทำใช้งานไม่ได้ก็ทำในวิธีเดียวกับผมที่ทำนะครับ ก็คือโน้มประตูลงมาเลย พอปิดไปปุ๊บมันก็เหมือนรีเซ็ตค่าระบบใหม่ มันก็จะปิดใช้งานได้ตามปกติครับ ขอบคุณมากครับ